รู้ว่านั่งสมาธิดี แต่ไม่นั่ง ทำไมไม่นั่ง ก็ไม่มี ไม่เห็นมีใครนั่งเลย คนนู้นก็ไม่นั่ง คนนี้ก็ไม่นั่ง คนนู้นก็ไม่นั่ง ฉันจะนั่งทำไม ก็มนุษย์มักจะเป็นอย่างเงี้ย คือต้องการเห็นต้นแบบ คือต้องการกำลังใจ บางอย่างไม่รู้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง บางอย่างก็รู้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว แต่กำลังใจมันไม่มี เพราะ แต่มันขาดกำลังใจ ที่ขาดกำลังใจเพราะ ส่วนหนึ่งก็คือไม่เห็นมีใครทำเลย ไม่เห็นมีใครทำเลย เออ ถ้า ถ้าเรารู้จักทำความดีนะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้อีกหลายหลายคน หลายหลายคนนะ เพราะงั้นเวลานั่งสมาธินี่นะ หลวงพ่อเราจึงมักจะชอบให้มานั่งรวมกัน ที่มานั่งรวมกันเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยไม่รู้ตัว ให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าพอเรานั่งนั่งไปสักพักหนึ่ง หลายๆท่านก็จะรู้สึกว่า โอ้ อยากจะเลิกแหละ แต่พอลืมตาขึ้นมา เห็นคนข้างๆ นั่งอยู่ก็ อ่ะ เราก็นั่งต่อ โดยที่หารู้ไหมว่าคนข้างๆก็คิดเหมือนเราเลย <laughs> คิดเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าลืมตาคนละที